ท่านใดนะครับที่ชอบบ้านรูปทรง L นะครับแล้วก็เป็นสไตล์ล็อฟนะครับมีกลิ่นอายของสไตล์ tropical คือบ้านสไตล์พื้นถิ่นนิดๆนะครับ อยากให้ชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันนะฮะก็อย่างที่พี่เอกเกริ่นไปเนาะวันนี้เป็นบ้านแบบเป็นทรง L นะครับแล้วพิเศษเลยคือมี2หลังด้วยกันนะครับเป็นเรือนพักกับเรือนรับรองนะครับเนื้อความจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกขอเล่า story เดียวให้ฟังบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ 13 ไร่นะครับอยู่ที่โพธารามราชบุรีนะฮะก็มีพื้นที่พอสมควรบ้านหลังนี้อยู่ในสวนในการจัดบ้านเหมือนกึ่งๆบ้านพักตากอากาศอยู่ได้จริงนะครับอยู่ได้นานเพราะว่ามี3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับเราแยกเรือนไปข้างนอกด้วยอีกเรือนหนึ่งเป็น1ห้องนอนเอาไว้รับแขกในเบื้องต้นเนี่ยทางท่านเจ้าของเนี่ยมีแนวคิดเอาไม้เก่าที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยมาทำเป็นบ้านด้วยมาผสมผสานนะครับบ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นบ้านแบบออกสไตล์ทรง L มีความเป็นล็อฟนะครับมีเหล็กผสมแล้วก็นำไม้เก่ามาใช้อันนี้คือ Story Detail นะครับคือที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้พี่เอกก็ขออนุญาตไล่เรียงในเรื่องของรูปแบบบ้านที่มันออกมาเลยแล้วกันพอมันมี2หลังเนี่ยพี่เอกก็ใช้โอกาสนี้เลยทำเป็นทรง L ทั้งคู่กึ่งๆแล้วก็พอเวลาทรง L 2ตัวมันมาหันหน้าเข้าหากันเนี่ยมันจะเกิดพื้นที่ตรงกลางนะครับเราจะได้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใช้สอยร่วมกันแล้วก็ได้มีความเป็นส่วนตัวด้วยตรงนี้ก็เลยเป็นแนวคิดในการวางแนวอาคารด้วยทีนี้กลับมาที่บ้านหลังแรกนะครับบ้านทรง L หลังแรกเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ที่เราใช้เป็นปกติเนาะพี่เอกจะเน้นมุมมองนิดนึงอาจจะบิดอาคารนิดนึงแล้วก็ ยื่นมุมมองตรงด้านหน้าออกมานะครับมีลูกเล่นนิดนึงนะครับเพื่อให้บ้านมันดูสวยดูน่าสนใจมากขึ้นตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยพี่เอกดีไซน์ไว้ ที่ให้ปลวกเขาไม่สามารถจะเข้ามากินอะไรได้เพราะไม่มีอาหารของปลวกอยู่แต่ว่าในส่วนที่เป็นงานประดับที่เป็นไม้เนี่ยก็คือปลวกยังมากินได้อยู่นะครับต้องให้ระมัดระวังในเรื่องนี้โอเคนี้ไล่เรียงกันไปแล้วเริ่มต้นจากทางเข้าหน้าบ้านนะครับทางเข้าหน้าบ้านเป็นระเบียงเนาะเป็นระเบียงเนี่ยก็ทำให้เก๋หน่อยทำเป็นยื่นเอียงๆนิดนึงพอเวลาเรามีมุมมองที่ถ่ายรูปมันจะดูได้ทรงที่มันดูยื่นดูดึงสายตาดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแต่พื้นที่การใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมซึ่งไม่เกิดมุมอับ มุมที่ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมา สามารถจะนำมาใช้ได้นะครับพอเข้าไปจากระเบียงด้านนอกที่อยู่เป็นพื้นที่ภายนอกเนาะเข้าไปข้างในก็เจอโถงกว้างเลยเซตเอาไว้เป็นห้องรับแขกนะครับพอเป็นห้องรับแขกพื้นที่ต่อเนื่องในห้องรับแขกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ทานอาหารเล็กๆแล้วก็อาจจะกั้นด้วยห้องน้ำเพราะเป็นทรง L เนาะแล้วก็มีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมตรงนี้ก็ใช้ได้เวลาที่นั่งอยู่ในพื้นที่นี้ก็สามารถใช้ห้องรับแขกตรงจุดนี้ได้ หลังห้องรับแขกไปเนี่ยก็จะกลายเป็นห้องครัวห้องครัวก็ขนาดไม่ใหญ่มากเพราะว่าทางท่านเจ้าของคือไม่ได้เน้นความต้องการทางด้านนี้แล้วก็นานๆไปทีแล้วมีการเตรียมอาหารแบบง่ายๆซะมากกว่านะครับหลังจากห้องครัวไปก็ลงพื้นที่ระเบียงด้านหลังไปแล้วก็กลายเป็นลานซักล้างในอนาคตได้นะครับพอถัดไปที่เป็นขาตัว L เนี่ยแยกโซนออกมานะครับถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยตรงระเบียงหน้าห้องนอนชุดนี้ที่เป็นระเบียงยาวเนี่ยเราสามารถจะมีประตูเล็กๆอีกบานหนึ่งเป็นประตูบานปิดแบบบานโบราณก็ได้นะครับเป็นบานคู่เพื่อให้มันดูเก๋ขึ้นแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นพอเดินผ่านจุดนี้เข้าไปจะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องเป็นเหมือนห้องนอนสตูดิโอไทยของโรงแรมนะครับก็มีเตียง สามารถตั้งเตียงได้5ฟุตมีระเบียงด้านหลังระเบียงด้านหลังนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะคือห้องนอนไม่ใหญ่แต่มีระเบียงที่เป็นระเบียงต่อเนื่องเนี่ยยิ่งถ้าเราได้เปิดหน้าต่างกว้างๆเนี่ยทำให้มันไม่แคบนะครับถัดเข้ามาจาก2ห้องเล็กแล้วเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยพี่เอกดีไซน์ให้เป็นห้องนอนที่มันเป็นทรงยาวนะครับเวลาเราออกแบบอาคารออกแบบห้องที่เป็นทรงยาวเนี่ย การจัดเฟอร์นิเจอร์การวางเตียงต่างๆเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างลงตัวไม่ค่อยเหลือพื้นที่ที่ไม่เกิดประโยชน์นะครับห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ต้องมีระเบียงนะครับเพราะว่าบ้านที่อยู่ในสวนประเภทนี้ถ้าเรามีมุมมองที่ออกไปนั่งดื่มด่ำกับธรรมชาติได้มีประตูหน้าต่างที่กว้างๆเนี่ยมันสามารถทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันดูโปร่งดูสบายนะครับช่วยให้บ้านมันผ่อนคลายอันนี้คือภาพรวมของหลังใหญ่นะครับถัดมานะครับเป็นบ้านที่เป็นเรือนรับรองนะครับเรือนรับรองเนี่ย พี่เอกหันขาตัว L ก็หากันนะครับมันจะเกิดพื้นที่ตรงกลางที่เป็นพื้นที่สวนพื้นที่คอร์ดร่วมกัน นะครับก็เดินออกมาทางด้านหน้าทางเข้าเนี่ยหรือจะเดินตัดสวนก็ได้ในอนาคตเราจะทำสวนแล้วก็ทำเป็นลานเดินเข้าไปนะครับสามารถจะเดินขึ้นไปที่เรือนรับรองเรือนรับรองเนี่ยพี่เอกแบ่งเป็น3โซนนะครับโซนแรกคือโซนที่เป็นรับประทานอาหารโซนนั่งรับรองโซนพักอาศัยตรงนี้เราสามารถจะทำกิจกรรมได้หลากหลายเพราะว่าเราหันหน้าเข้าหาสวนแล้วก็มีพื้นที่เปิดทั้ง3ด้านเลยนะครับจริงๆถ้า เราจะเอาพื้นที่ที่เป็นต่อเนื่องกับห้องครัวกับห้องทานข้าวเนี่ยเราเปิดพื้นที่ตรงนี้มันก็สามารถจะเปิดได้4ด้านอันนี้ก็แล้วแต่นำไปประยุกต์เอาซึ่งถ้าเปิด4ด้านได้เนี่ยตรงนี้จะมีความโล่งโปร่งมากเลยนะครับโอเคตอนนี้เราวางคอนเซ็ปต์ว่ามันเปิด3ด้านพอเปิด3ด้านปุ๊บมันมีระเบียงด้านหน้าเนี่ยมันทำให้เกิดพื้นที่ที่ ลดหลั่นกันมามันทำให้เกิดความเด่นมีตัวเด่นตัวรองนะครับทำให้บ้านนี้มันน่าสนใจขึ้นตรงระเบียงเนี่ยเราก็ใช้กึ่งๆไม้เทียมเนาะเพื่อตัดพื้นที่ใช้สอยนะครับให้มันดูมีความแตกต่างแล้วมันดูน่าสนใจโดนแดดโดนฝนในระดับหนึ่งในส่วนของพื้นที่รับรองเนี่ยห้องรับแขกเนี่ยเราสามารถจะกั้นเป็นห้องกระจกได้แล้วก็ติดแอร์จะนั่งคุยกันในขณะที่ กลางคืน ซึ่งมีพวกแมลงพวกยุงเยอะแล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ แต่ว่าปิดมุ้งลวดก็ช่วยได้ นะครับมาถัดมานะครับก็เป็นในส่วนที่เป็นห้องครัว ก็เป็นครัวที่สมมุติว่าถ้าเรามาอยู่บ้านหลังเล็กมาคนเดียวเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเปิดบ้านหลังใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาใช้ครัวบ้านหลังใหญ่นะครับก็มาใช้ครัวที่เป็นแผนที่เล็ก ๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับหิ้วอาหารเข้ามามาอุ่นมานึ่ง มาทอดอะไรอยู่ในนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอย่าลืมนะห้องน้ำตรงปลายห้องที่เป็นห้องครัวเนี่ยที่เอาไว้ตรงนี้เพราะว่าเราสามารถ จะนอนในห้องนอนแล้วก็ออกมาเข้าห้องน้ำเนี่ยโดยที่มันไม่ต้องอยู่ไกลนะครับก็คือจริงอยู่ในส่วนที่เป็นกลางสุดของตัวบ้านนั่นเองดังนั้นการใช้ห้องน้ำตรงนี้ก็เป็นการแจกซ้ายแจกขวาเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกไม่ไกลจนเกินไป นะครับภาพรวมของบ้านนี้ก็คือเป็นบ้านยกสูงนิดๆนะครับยกมีใต้ถุนนิดๆเป็นงานโครงเหล็กนะครับแล้วก็เป็นทรง L ตัวบ้านเนี่ยมันเป็นโทนเข้มๆหน่อยนะครับดูแบบเข้มๆก็คือใช้สีดำสีรอบเทาสีอ่อนเนาะแล้วก็ประตูหน้าต่างใช้สีดำหลังคาเมทัลชีตสีดำเลย แล้วก็ตัวผนังต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรมาตัดเลย มันก็ดูแบบดู plain ๆไปดูเหมือนไม่น่าสนใจพี่เอกก็เลยใช้พวกงานไม้ที่เป็นไม้เทียม แล้วก็ทำสีที่เป็นสีอ่อนนะครับมาใช้ คือโดยปกติในบ้านเราเนี่ยไม้มันจะเป็นสีเข้มนะครับ พวกโอ๊กแดง สีสัก สีพวกเนี้ยสีประดู่มันจะเป็นออกสีแดงเข้มน้ำตาลเข้มหมดฉะนั้นถ้าบ้านที่มันดูแบบว่าเป็นสีเข้มๆอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกบ้านสไตล์ล็อฟประมาณนี้พี่เอกจะนำไม้มาใช้นะครับแล้วไม้ที่ใช้เนี่ยก็พยายามนะครับจะใช้เป็นไม้ที่เป็นโทนอ่อนๆนะครับก็ใช้สีที่เป็นสีไม้เนื้ออ่อนไปนะครับจะช่วยให้บ้านมันดูสว่างขึ้นแล้วก็น่าสนใจขึ้นโอเค ภาพรวมของอาคารประมาณนี้นะครับว่าภาพภายในเนี่ยก็งานภายในทั้งหมดพี่เอกพยายามใช้โครงหลังคาเนาะที่เป็นสไตล์ล็อฟที่เป็น สูงๆเนี่ย เข้ามาใช้แล้วก็ไม่ค่อยจะใช้ฝ้าที่เป็นฝ้าฉาบเรียบที่มัน ลดหลั่นลงมาไม่งั้นเดี๋ยวทำให้บ้านมันดูเตี้ยนะครับใช้ความสูงของหลังคาให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วอาจจะมีการเจาะช่องหน้าต่างบางช่องเพื่อให้บ้านมันดูโปร่งๆขึ้นเอาในส่วนของข้อสรุปนะครับข้อสรุปของตัวบ้านทั้งหมดนะครับบ้านหลังใหญ่เนี่ยอยู่ที่128 ตารางเมตรนะครับประมาณนี้นะเขาเบียกตีราคาไว้ประมาณสัก 1.8 ล้านนะครับก็ส่วนบ้านหลังเล็กครับอยู่ที่ 68 ตารางเมตรนะครับก็เบียกตีราคาไว้ประมาณสัก 900,000 ปลายๆถึง 1 ล้านต้นๆนะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ พื้นที่ในการก่อสร้างนะครับว่าสร้างยังไงรูปแบบของโครงสร้างรูปแบบฐานรากเป็นยังไงแล้วก็ชุดช่างที่ใช้ราคาค่าแรงค่าวัสดุในเวลานั้นแล้วก็ทางผู้รับเหมาเนี่ยเป็นเกรดไหนนะครับต้องการ มีส่วนต่างในเรื่องของการบริหารคนขนาดไหนต้องการบวกกำไรค่าดำเนินการขนาดไหนนะครับอันนี้ พิจารณาไปเป็นข้อๆไปแล้วก็ ดูว่าข้อดีข้อด้อยของผู้รับเหมาแต่ละรายเป็นยังไงนะครับคลิปนี้น่าจะครบถ้วนนะครับก็ใครมีคำถามนะครับฝากคำถามไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะเข้ามาตอบนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอกและทีมงานด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับผม